พอมันมีเงินออส คนมีเงินบนคอมันก็ต้องมีบารมีถูกไหม
ครับ
คนเป็นเซียนพระบนคอมันเนี่ย เดินไปไหนที่ตลาดเขาก็จะเฮ้ยขอส่งหน่อยขอส่งหน่อย
อืม
อืม ผมไม่รู้ว่ามูลค่าเท่าไหร่นะ
ครับ
พอคนมันมีตังค์มันก็ซื้อของมันนั่นแหละนี่ก็เหมือนเดิมไอเด็กสองคนนั้นมันก็เนี่ยก็มาปล่อยแต่ว่ามันไม่ค่อยมีของไอหลานผมมันก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อมันอ่ะ ทีนี้มันก็ มันบอกว่ามันมีมันมีอยู่ที่หนึ่ง มันได้มา เป็นบ้านญาติมัน แต่ว่าต้องให้ไปดูที่ศาลาพี่ยอดหลานผมก็ขับรถไปเลย ไปเจอศาลา หลานผมบอกตอนลงไปศาลาไม่มันก็มันเปี่ยวไว้พี่ยอด
อา อา
เออแล้วมันก็เย็นๆอะ ขณะที่กำลังจะลงไปดูพระพี่ยอด ยังไม่ทันได้ดูนะ
ครับ
มันมีตำรวจอ่ะมันเหมือนเปิดสายตรวจอะนะ
ครับ
มามาจอด